สวัสดีครับ ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับ ลุงตู้พาเที่ยว เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวกันครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 มีนานะครับ 2568 ไปวันนี้แดดแรงมาก ร้อนจัดๆเลย แต่ที่เราไปนี่ก็ เป็นที่เก่าที่เคยไปนะครับ Sun Moon Campsite บอกเลยต้นคลิปเลยดีกว่า
ไม่สตาร์สมาชิก
ใช่ แล้วก็จะมีพี่ๆไปด้วย แล้วก็เด็กน้อยอีกนิดหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีใครบ้าง เราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำแต่น้องหมาลงไม่ได้นะ ไปออกเดินทางกันเลยครับ นี่ระหว่างเดินทางของเรานะครับ ใน เด็กๆหลับกันหมดแล้วนอนกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถึงตรง โรงปูนแล้วครับพระใหญ่ ไป เดินทางกันต่อครับ ไปเลย ครับระหว่างใกล้จะถึงแล้ว หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเช้า เดี๋ยวเราลองซื้อไก่ย่างดีกว่า ไก่ย่างไส้กรอก ไก่ขายยังไงครับ
อันไหนคะไม้ละ10ค่ะ อันนี้ไม้15
อันนี้แหละ
อันนี้เนื้อหนังกะปิ
ไม้เท่าไหร่
10 บาท
แล้วไส้กรอกอันเท่าไหร่
ไส้กรอก15
แล้วก็เอาไส้กรอก2 อันครับ
เอาเปรี้ยวไม่เปรี้ยวคะ
ไม่เปรี้ยวครับมันต่างกันยังไงพี่
อันนี้เปรี้ยวไออันนี้ไม่เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยว อันนี้ไส้อั่ว25
นี่แล้วกัน ข้าวเหนียวด้วยนะฮะ
5 บาท
2 ห่อครับ ได้เลยครับมื้อเที่ยง เนี่ยตังไปจ่ายกัน
เอา
โอ้เป็นงานอยู่
ร้านเดียวกัน16หล่นใจหัวปักละมึง
<laughs>
ทำงานหนุ่มสาว
มือซ้ายมือขวา
เนี่ยเขาได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้เราจะต้องเอาไว้กับนี้ไหม
นี่ได้ละหนึ่งเต็นท์ แจ๋วอ๋ออันนี้รูนี่ข้างหลังนี่รูแอร์ใช่ไหม
ได้
เออ
แล้วมันจะเชือกมัดไว้เข้าไปแก้ข้างใน
หนึ่งเต็นท์ หนึ่งคันแล้วก็อีกหนึ่งคัน คืนนี้ไม่มีเหงาแน่นอน วันนี้จะมีฝนหรือเปล่าเนี่ย เมฆเยอะจังเลยอย่าให้มีฝนเลยมีแพรมๆได้อยู่
ฝนได้นะแต่อย่าลมแรงเด้อ
อย่าลมแรง <laughs> แต่ผมเจอฝนแต่มันก็ไม่เคยแรงนะแบบธรรมดาปล่อยๆแล้วก็ <coughs> เตรียมตัวจัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ สมาชิกก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้ว ท้องฟ้าด้านหลังโคตรสวยเลย จะมีฝนป่ะเนี่ย นี่ดูเห็นไหม นี่เป็น ลุงตู้เรานะครับอันนี้ก็เป็น รถพี่สาวผมแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งกินด้วยกันตรงนู้นแล้วก็มี เต็นท์หลานนะครับสองหลัง ติดแอร์ครับนอนกันสบาย <coughs> วันนี้นะครับเหมาลาน นะครับที่นี่เหมือนเดิมรอบไปแล้วผมมากันสองคนก็เหมาลานแต่รอบนี้มา6 คน ก็ไม่เหงาครับ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำกัน ไปเตรียมพร้อม พวกส่วนน้องหมาก็ มันรถเลย ขี้ร้อนขึ้นรถนอนเงียบเลย ไป <coughs> ผมก็พาเพื่อนๆมาดูสระน้ำครับ โอ้สวยมาก เดี๋ยวจะพามาเล่นเด็กๆมาเล่นน้ำกัน มาที่นี่ไม่เคยผิดหวังนะครับ ราคาไม่เกี่ยงนะครับ ขอให้มาแล้ว happy ก็โอเคละ เขากำลังจัดเต็นท์จัดอะไรกันอยู่ตรงนู้น ผมก็มาหานั่งเล่น เหมาะมากที่นี่ พักผ่อนแล้วไม่รู้ว่า โหดู ตอนระหว่างทางขี่มาก็ เจอฝนนะครับเจอฝนอยู่นิดหน่อย แต่ภาวนาว่าขออย่าให้ตกแรงกันแล้วกัน เพราะเรามากันหลายคน นะ ครับ นี่
แต่นี่ไม่ได้ของกินนะแม่
ร้านเนื้อเจ๊ฮูดาสระบุรี
วันนี้เราทำสเต็กนะคะ
<laughs> วันนี้มีสเต็ก
วันนี้เราเคี้ยวไม่ได้นะคะ
สเต็กฉ่ำๆไปเลยนะ
หั่นเป็นเลยค่ะ
ไหนดูเนื้อได้ดูเนื้อได้
ในป่าก็มีนะสเต็ก
ว่า <laughs> ส่งตรงมาจากสระบุรี
ร้านเนื้อมาเอง
หนูเปลี่ยนเกมก่อนนะแม่หนูร้อน
โอเคค่ะ
เล่นน้ำได้เลย
เอาลูกเปลี่ยนกางเกงเล่นน้ำเลย
เดี๋ยวค่ำนะ
ทำกันเลยได้
น้ำก็เล่นพรุ่งนี้เช้า
<laughs> แต่น้ำก็อยู่ไงแต่น้ำมันจะไม่พุ่งเฉย
ไม่วันถ้าไม่ตอนไม่เอา
เป็นไงบ้างอาหารมื้อนี้
เหนียวเอ้ย
เอ้ยแซ่บที่ คนทำอยู่ไหมเนี่ย
แม่หนูเคี้ยวไม่ได้
ไม่ดีอ่ะ
อ๋อปวดฟันแกงนี้ปวดฟันแม่ก็ปวดฟันลาก็ปวดฟัน
หนูต้องหั่นเล็กๆแล้วมั้งลูก
ใช่หนูหั่นแค่นี้เนี่ย
เนื้อนิ่มนะ
เนื้อนิ่มมาก กุชชี่ ทำไมไม่กินคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับอู้ดูฟ้าสวยๆนะเจอในกล้อง แล้วฟ้ามันสวย
เห็นนะมันก็เข้าหาเขาทุกวันนี้มันก็กลับจะได้มีลูกด้วยกันสองคนสุดท้ายมันรักอยู่แหละ เพราะว่ามีลูกแล้วจะ ได้มีลูกแล้วมันไม่เปลี่ยน
อาจจะเป็นไปตามวัยอะไรเงี้ยวัยรุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าไม่ปรับตัวก็ไม่ให้เขาบาด
ครับนี่ก็เป็นเวลาดึกแล้วนะครับ สี่ทุ่ม 40 ทุกคนก็ขึ้นนอนกันหมดละ นี่ ภรรยาผมก็ขึ้นแล้วครับ พี่สาวก็ขึ้นเด็กน้อยก็นอนกันหมดละ แต่ผมยังนอนเล่นเปลอยู่ก็ สำหรับคืนนี้ก็ หลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็ขึ้นไปรับประทานอาหารข้างบน ที่นี่ Sun Moon Campsite นะครับอาหารเช้าฟรี เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับว่า จะมีอาหารเช้าอะไรบ้าง อันนี้ ลมเย็นนะเหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยวคืนนี้หลับฝันดีนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงละ เมื่อคืนมีเหตุสุดวิสัยนิดหน่อย ลมแรงครับลมแรงมาก ช่วงตีสองตีหนึ่งตีสองเนี่ย ลมแรง ช่วงตีสามกว่าๆมีฝนตก ก็เลยช่วยกันดูแลเป็นเด็กๆนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรติดขัดครับก็ มีไฟชีตมีอะไรคุม ตอนเช้าอากาศดีอย่างที่นี่ไม่มีแดดนะครับแดดจะไม่ออกเลย สงสัยจะครึ้มทั้งวันเพราะว่าที่นี่ ฝนจะตกด้วย เดี๋ยว ตื่นเช้ากันแล้วเดี๋ยวล้างหน้าล้างตาไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อนครับ ไปกันเลยครับ เจ้า เจ้าไหม
ส่องดูนอนสบายกันสองคนมันอ่ะ
เออน้ำแข็งก็ใส่น้ำสิงมาเราจะเอาช้อนออกดิ กินกาแฟแล้วต้องกินน้ำตามหนึ่งแก้ว
ใช่มันต้องกินน้ำพี่จะกินน้ำเยอะเนาะ
อืม
เพราะเราถ้าเรากินกาแฟ
ใช่เขาบอกกาแฟหนึ่งแก้วให้กินน้ำเปล่าตามหนึ่งแก้ว ไปขึ้นไปรับประทานอาหารเช้า มันคือเสียงตุ๊กแกร้องอยู่แถวเนี่ย ในบ้านพักไงวะ อืม บอกว่าพลอยพามาแล้ว แกบังเลยหมด ใคร แกบัง เออ ใช่อะเอ๊ะลึกไหมไม่ลึกมากมั้ง น่าจะพอๆกันละเจ๊แต่มันจะลึกกว่าหน่อย เออมันเว้าลงไปอะ กินเสร็จแล้วลงมาก็อิ่มพอดีอะเอ้ย หนึ่งชนิดต่อหนึ่งชุด มีพัดลมไหมพี่เนี่ย ร้อนเลยร้อน <laughs> ยังไม่ได้เงียน ผ่านแล้วผ่านแล้ว ขอสติกเกอร์หน่อยครับ มีไหม
เย็บเองหยิบเอง
ครับ ขอบคุณครับ ได้ item ละ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินทางไปที่รถกัน แล้วก็เดี๋ยว เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกัน นี่ก็เป็นสระน้ำอีกที่หนึ่งนะ พี่เขาจะล้างบ่อทุกเช้า เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดใหม่ขึ้นมานะครับ ลึกไหมพี่บ่อเนี่ย
เมตร 30ครับ
อ๋อลึกกว่านั้นเหรอใช่ไหม
ครับผม
อืม ไปเจอกลัวลื่น โหไปมาอุปกรณ์เพียบเลยอะเนาะ ต้องครบ <laughs> เก็บเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร <laughs> ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนกันดีก็ ฝากติดตามช่องลุงตู้พาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็นี่เก็บของเรียบร้อยละ เดี๋ยว เตรียมตัวออกเดินทางได้ ทุกอย่างโอเค ไปทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราก็ เรียกแบนมาคืนนะครับ6เส้น600 บาท เส้นละ100 บาท เอาของมาคืนครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ <laughs> กูจะเรียกอยู่ไปไหนกัน <laughs> อาเจ๊ไป อาจจะไปทะลุแก่งคอยอะไรฮะ
ก็อย่างที่บอกอาจจะ